ก็ถึงเวลาจับรางวัล PlayStation 4 กันแล้วนะครับ รางวัลใหญ่สำหรับผู้ที่ส่งอันดับ กันเข้ามา ปีนี้นี่คือ จำนวนที่คัดมาแล้วนะครับ จากที่ส่งมาทั้งหมด จะมีแบบหลายๆคนส่งมา ก็จะคัดมาให้เหลือคนละใบเท่านั้นนะครับ เพื่อความเสมอภาคและเท่าเทียม และคัดคนที่ ไม่ได้เขียนข้างหลังเนี่ยครับ อย่างนี้ออกไป ก็หลายคนอยู่ ก็ได้มาจำนวนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ไปให้บก.วุฒิจับนะครับ ว่าท่านใดจะได้เป็นผู้โชคดีรับ PlayStation 4
ครับเดี๋ยวจะเริ่มจับรางวัลผู้โชคดีนะครับ
ครับผม
ที่จะ ได้รับของรางวัลในการร่วมสนุกกับเราครั้งนี้นะครับ
เพื่อความลุ้นนะครับ เราจะจับขึ้นมา5ใบ
เรา 5ใบก่อน
5ใบนี้เราก็จะมี1คนเท่านั้นนะครับที่ได้ ใบแรกนะครับ
1
ใบที่ 2
2 3
ใบที่3นะครับ ไม่มองนะครับ ดวงล้วนๆ4
4
อุ้ย
ไม่หล่นไม่หล่นนะขึ้นมาขึ้นมา
มีหล่นครับ มีหล่นครับ ครับผม โอเค
อันนี้
ก็5ท่านนะครับ จะได้ลุ้น
จะได้ลุ้นว่าใครจะได้รับรางวัล
ใครจะได้รับ
จะเอานี่บังไว้ สลับไปสลับมา และผู้โชคดีนะครับ
โชคดีได้แก่
คือ
ใบนี้นะครับ
ได้แก่ คุณ สัญญาแก้วไพวันครับ
ครับผม อยู่จังหวัดกรุงเทพอีกแล้ว
อ้าวยินดีด้วย
ยินดีด้วยครับผม
คุณได้รับรางวัลครับ
อ๋อครับผม ขอบคุณที่ร่วมสนุกนะครับ